คือเราจัดงานวันสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ยมาเป็นประจำทุกปีนะคะ ปีนี้ เป็นปีที่รัฐบาลมีนโยบายสำคัญคือเรื่องของการจัดการขยะ จึงได้จัดทำโครงการเมืองสะอาดคนในชาติมีสุขขึ้น ซึ่งก็เปิดการรณรงค์ในระยะที่หนึ่งไปตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ จนถึงวันสิ่งแวดล้อมไทยครบหนึ่งเดือน ในวันนี้จึงเป็นการประกาศการรณรงค์ ในช่วงระยะที่สองนี้ ทุกจังหวัดทั่วประเทศก็จะร่วมกันรณรงค์ในเรื่องของการลดขยะ แยกคัดแยกขยะ แล้วก็นำขยะไปใช้รีไซเคิลเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมี หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง อปทต้นแบบในการจัดการขยะด้วย อันนี้ก็เป็นการรณรงค์ในระยะที่สองค่ะ